สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
พามาเลาะเบิ่งเห็ดเผิ่งถามค่ะ เลาะมืดมือเนาะมือนี่เนาะ เอาค่ะพามาเบิ่งมีดอกนึงอยู่นี่งามงามอยากมาเบิ่งค่ะ
ไม่ดี
ดู เอาสอน หาเบิ่งหมูเพิ่นอยู่เถอะ นมๆอยู่ โอ้ นมๆอยู่พี่น้อง ดู พุ่นน่ะ ออกไม่อีหลี โอ้เพิ่นได้เมื่อตั้งหลายเนาะ ผู้เพิ่นรู้ดอนนั่นละ เพิ่นไปนอนเฝ้าพุ่นนะพี่น้อง ว่าไม่นอนเฝ้าดอกไปไต่เงี้ยเมื่อคืนน่ะเพราะว่าเพิ่นรู้แล้วมันบ่ เพิ่นยามมาทัน พุ่นน่ะโอ้ดอกเล็กแหกหมานค่ะ นี่พี่น้อง อืม ผู้ใดเพิ่นก็รู้จักเนาะค่ะป้านี่เพิ่นดูพี่น้องมึงเห็นบ่เพิ่นเอา อืม ตอมไปน้ำ นี่ ดอกนึง อืม
ครับ
งามค่ะ ดอกน้อยๆค่ะแกงแซ่บๆเรือไปผัดกระแซ่บเด้อเนี่ยพี่น้องพุ่นน่ะ เฮ็ดเผิ่งตับเต่าค่ะ นี่พี่น้อง นั่งเบิ่งดีๆพุ่นเด้อค่ะดูพี่น้องงามงามพุ่นน่ะ โอ้ งามเหียงปานเฮ็ดเผิ่งเมืองนอกเนาะ อืม อืมค่ะ
อืม
เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ไว้หักสมบ่
นั่น
อุ้ย นี่นี่เอาดอกนี่ก็เอา
ใหญ่แล้ว
นี่ ไงละคันถึงมือเพิ่นนี่ นี่ค่ะ โอนอีกดอกนึง อืมนี่ อืม นี่ดอกนึงค่ะ บ่
อืม
งาม โอ้สวยนี่ เออพี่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 
ใหญ่เยอะ
พี่ อย่าดอก สองดอกเถอะ โอ้ยปุ่นห้อยเพิ่นเตะเห็นบ่ หัวสักอยู่ปุ่น เพราะว่าเพิ่นมาเอาเลยดิเอามาเล็มขี่เก่าเพิ่น
อืม
อืม นี่ค่ะ
นี่พอดีแกงดีพัด
โอ้ย แกงละเด้อแกงละเด้อ พี
อืม่ครับ
เห็นบ่เนี่ย อืม ฮึบ
มันต้องเป็นถึงไงล่ะ
โอ้ดาพี่น้อง
อืม
งามงามมาดูค่ะนี่แหละเดี๋ยวพื้นเพเห็ดออกเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเบิ่งดีๆแม่นเฮารู้ว่าเห็ดสิออกฝนหัวจะตกเมื่อคืนนี่พี่น้องงืดบ่เอา
ไปครับ เป็นตัวปุ๊บเห็ดออกปั๊บ
อืม มันตกปุ๊บนะ เพียสองดอกเถอะ
นี่
เห็นปะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งค่ะ
อืมงาม
อืมเห็นปะพี่น้อง นี่งาม นี่ค่ะ โอ้สวย
เบิ่งพี่น้องการเก็บเห็ด
หมุนไปอย่างเดียวแต่ก็ไม่อยากขี้เพิ่นหลายดอก เสื้อเพิ่นก็อยู่นี่หนึ่ง
แล้วก็เอาทางนี้ก็ได้
สอง
นี่
สี่ดอกอยู่พี่น้อง หนึ่งดอก
นี่นะครับพี่น้อง
ต้องดอกซ้ำนี่แหละเนาะเห็ดเผิ่งงามนี่นะ สองดอกค่ะ
นี่ดอกนึงนะ
เดี๋ยว อืม อืมค่ะดอกงามๆ อืม โอ้กำลังเป็นตะแกงแซ่บนะ
นี่
พี่น้องเห็นบ้าง อืม มือละซ้อมเอาเห็ดแห้งอึด หัวจะได้เก็บน้ำเพลิน อืม ขันไปเลาะก็ได้เยอะมันอัน
นี่มันก็ได้ซ้ำนี่แหละ
บ่ทันเพิ่นพี่น้อง
เป็นได้มากก็ซ้ำนี่แหละ
เพิ่นเอาย้ำเมื่อคืนน่ะ ไผจะกล้าออกบ้านย้ำเมื่อคืน มันบ่คุ้มก็เลยบ่ไป โอ้ย มาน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 พี่น้องอย่าปากเด้อค่ะขอให้มีหลายๆต่อไปเนาะ พูดนะดูค่ะ
ครับ
อืมนี่พี่น้องดอกนึง ว้ายงามแท้ เด็กไงเลยเด้เนาะ
เป็นวินพันนี่มันย้ำนี่ ครับ
อืม เด้พี่น้องได้แกงอยู่เด้เนาะค่ะไปไปรอเบิ่งอีกเจ้าหมานค่ะพี่น้องมาเอาน้องใหม่ไปต่อค่ะเก็บเห็ดเห็ดกระบอกออกหลายไปแล้วค่ะเอาน้องใหม่เมื่อน้ำ ได้ไปว่างหันน่ะตั้งหลายละดู
อ๋อ
พี่น้องมันก่อนี่
เต็มเลยครับ
เต็มกอ
คุณเห็นว่ามันแตก
นอกกระสะเด้อค่ะ
มันแตกกำแหนงแล้วยังไปครับคุณนะนี่
เพิ่นออกน้ำแหนงเด้
นอกไก่ก่อน เนี่ยไก่ไหนนี่
เด้นี่เด้นี่เด้
เออ เบิ่งดี อ่า นี่น้องงาม
โอ้งามงาม
สอง
อืม
นี่น้องตั้มอีกเห็นไหม
ดูค่ะ สองละ ไหนเห็นบ่อีก
อืม
อีกนอนหนึ่งอะเนาะ อืม บ่ได้ใส่มีดเอาบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวใช้มีดเหรอมันหักเลย
หักบ่ได้ดิเนี่ย มันขาหนาม พุ่นน่ะ โอ้ อืม อืม มึงเอาอยู่เถิงพุ่นเด้อเธอพุ่นน่ะ
เลย
โอ้ยจังได๋บัดเนี่ย เฮาก็สิเอาได้
ได้เบิดเหนียวเต็ม
ขออนุญาตหาหม่องจับก่อน
ดึง
อืม ใครจะเพิ่นเหนียวเหนียวเสียละดี ก็สิบ่ได้ไปตก หักใส่เนาะ อืมบ่ น่ะ นี่นอหนึ่งดิเนี่ย แยงหนอบ่นี่ ดู อืม
อืม
อืม โอ้พุ่นน่ะยังได้เถอะ ฉันอยากได้เนี่ย
เออกว่า
เดี๋ยวเบิ่งกันพูดพี่น้องเบิ่งค่ะอยากได้เด้ ก็เอาโลดมีแตะน้อมงาม อืมเออจะเบิ่งให้เบิ่งขาด ถกมาถกมา เออ เดี๋ยว ได้ละพุ่นน่ะเต็มกอเลยยังน้อยๆเก่าเลยเออ เออจับเอา เดี๋ยวเราก่อลงมาก็ได้ค่ะพุ่นน่ะเต็มกอพี่น้อง
เอาเปลี่ยนกันเอาครับ
อุ้ย อืมนี่ละ
ห้ามไหล
นั่นเห็นปะ อืม ลุงเนาะ หลายหลายเถอะ เนี่ยแม่งเอียงเถอะมึง
ภูภู
มันก็กัดคนบ่แมงภูนี่ โอ้นอนนี่เธอเอาแล้วตอนนี้
แล้ว เดี๋ยวจะนอนนี่
ดูปุ่นอ่ะ หลายอีหลีดิ
อืมตกแล้ว
โอ้ยไปเถอะไม่ได้มาเอา มากวนเด้ เอาน้องใหม่เด้
อืมตกแล้ว
สาม เสร็จละ นะ นี่เธอเอาละ มันเสร็จเอานอลุ่มนี่กัน หลายหลายพี่น้องเดี๋ยวเด้อพื้นหนึ่งเสร็จจากนอนี่เธอทอกันหมด
สี่เนาะ
ต้มขายเนาะ พอดี อืม
เฮ้ย
พี่อยากมาเอาทั้งลุ่มเพี่ย
เฮ็ดจังกว่านี้เธอ
กวดเขาไปเอานอตำกัน
หลายป่ะ
มีอยู่ที่ปุ่นบ้า
ไป
เนาะทั้งลุ่มกันหลายเข้าไปบ่ได้ดอก นอเอาแต่นอเสียได้ อืม คล้ายๆว่าเพิ่นสิมาดันถิ่มเนาะ
อืมดัน
มันหนึ่งมันก็เลยออกไม่ไปเนี่ย ทุน่ะ อืม โอ้ย
มีนอนหนึ่ง
อ่อนอ่อนน้องไม่ล่ะพุ่นเนาะ อืม อืม
น้องดีนี่วะ
เอา ไป อืม งาม อืมอืม โอ้ย
ก็เอาเดี๋ยวก็หยิบเอา พอแล้วหยิบมาเลย
อืม
มักไล่เนาะกับน้ำนี่ฮะ
มากหลาย
อืม
เอากระสายน้ำไหล อ๋อ นู่น
สอง เก็บเลย
เก็บไก่หอนอยู่โฮมพี่น้องเพราะไว้ ตายแดดค่ะ อ๋อ มันก่อเดียวนี่เด้อค่ะไป
นี่กอเดียว
ก่อเดียวเป็นสามสิบนอค่ะหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก อืม มาหาเห็ดได้แล้วไม่กระซาเมื่อเป็นกระสอบพี่น้อง ดู อืม อืม พอดีต้มขายหนึ่งงามนี่ อ่อนมาเนี่ย ดูปะ เนี่ย พอดีต้มขาย
น้อยกอเดียว
อ๋อกอเดียว สามสิบนั่นนี่นะ ดีดิ โอ้บริหาป้ากระสะโดนแล้วเนาะเธอเนาะ
อืม
เขาหาบ่แม่นเดือนเมษาบ่ พุ่นละ เพราะว่าน้องใหม่ไผ่ป้าออกแล้วกะเดี๋ยวแต่น้องใหม่ไผ่ป้าเด้ บ่ได้มาหาน้องใหม่กระสะจากเทื่อ
มันไปยากครับเนี่ยน้ำท่วมสิ
น้ำท่วม มื้อนี้อาศัยว่ามาเบิ่งเห็ดซื่อๆดินี่
ได้บุก
เลยได้มาค่ะ อย่าหอนกันเด้อค่ะ อืม อืม
เต็มสอบอยู่เลี้ยรีบเลย
อืม ดู เรากระเดือพี่น้อง ทำไมกระสะได้เนี่ย ไปค่ะไปต่อไปเนี่ยพี่น้องพูนะ งามงามมึงดูไปต้มขายแน่นอนเนาะ สมมาประทานมึงดูค่ะ โกโดเกเรเป็นไม้หมด อืม นี่งาม
อืมงาม
อืม
ครับไป
ก่อนนี่กระไรพี่น้อง ดูค่ะปุ่นนะ
หนึ่ง
ปุ่นนะ
สอง
อืม
ครับ เกิดน้ำขวานอ่ะ
น้องใหม่นี่มันเกิดน้ำขอเนี่ย
โอ้ลองอ่ะตุ๊บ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 อืม ได้ปะ
มันอันยาวอยู่แล้วเนาะ อืม อืม
อืมตรงแล้ว
ทำไมนี่เห็นกรอบเยอะ อืม เดี๋ยวมันออกตามของเสร็จพี่น้อง ทำไมกระซาบมันจะแตกแหนงดีนะคะ อืม นี่นอนตั้งเนี่ย
นี่
ตาเต้าแหงหน่อยเอาไปต้ม อืมโอ้ยไม่เอาดอก
นี่ครับเห็นว่ามันแตกแหนง
แตกออกน้ำงาค่ะว่ามันนอใหม่เด้
อืม นี่ในงาเห็นไปท่านแตก
อืม โอ้โหเนาะ
โอ้ดินเนี่ยดินน้อมงาม
แหงนั่นแหงงามเทจังได
อืม แหนงไงแหนงงาม
อืม โอ้ยเครือมันอัน
แทง
แสงเริ่มออกหลายละ อืมเนาะ โอ้ย อืม โอ้ย
อืม แหนงงามแหนงไงพุ่นอ่ะ
นี่แหนงหนึ่งเอก
นี่แหนง อืมออกแล้วครับ
สามแหนง
งาม
ต่อเดียวกันหมดเนาะ
อืมน้อยเดียวกัน แต่แตกแนวเป็นไหนไงงาม
ท่านนี่งามๆโอ้ยคานหมุนไปหันเด้นี่ ดู ก็เอานี่ด้วย เกาะสูงนะยังได้มาเกาะต่ำอีก
อืมจับไปเลย
โอ้ย
อืมแหนง
โอ้ย
คุณ
หอนเลยพี่น้องดู งาม
นี่พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวพี่น้อง แหนงค่ะ แหนงแซ่บ กรอบๆ แหนงหน่อไม้อร่อย เกิดจากลำซีได้เนี่ยค่ะเนี่ย เขาจะแตกแหนงออกตามมันพอเพื่อนนั่งสิมันเป็นหน่อไม้เด้อค่ะแหนง เขาจะว่าบ่แม่นหน่อไม้อีกที <laughs> แหนงหน่อไม้
หน่อไม้แหนง
อืม เพิ่นรู้อยู่ดอกล่ะพี่น้องก็ได้ อืม ค่ะ คุณน้องเนี่ย อืม อืม นี่ นี่นอ นอ อืม อืม อืมอะไรเนี่ย ไปไปไหนค่ะปุ่นน้ำดู
อืม
ใส่กระสอบข้างนอกแล้ว อืมค่ะ
เป็นแต่ละนอน
แม่เอาน้ำใหม่ขางทางกันพี่น้องมึงดู กากจากจุค่ะ อุ้ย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 
ระวังระวังระวัง อ่า
อืม น้อยใหญ่นี่ล่ะ แน่ปุ่นน่ะ อืม
อืมเนาะ
งาม
งามดีเนาะแถวนี้เนาะ
งาม อืม เพิ่นบ่ให้ฝืนคนแบบว่าเนาะพุ่นน่ะ
มีคนมาตัดแล้ว
หืม อืม ไปต้มกัน โอ้ย แต่ยอดเพิ่นนี่คิดพ่อย้ำน้ำแกงนี่เนี่ย สมัยตะกี้ขี้เรือเอา อืม นี่เขาเก่าแค่นี้แหละค่ะไปต้ม อันนี้ก็ปล่อยเพิ่นเจริญเติบโตรด ไปเอาอืม
ไปครับ
เอาอืม
ไป
อืม อืม
มันจะเรียกได้ป่ะเนี่ย
หืม
มันจะเรียกได้ป่ะ
อืม โอ้ย อืม อืม ทนอ เอานี่นอเพิ่นอยู่ไส
งามดีเนาะ
งาม อ่อน คิดพอตอนเฮา หาย้ำแรงเนาะนี่เนาะ
อืม
ต้มขายนะพี่น้อง
เด้
อืม ไป
ไปครับ
โอ้มาบัดนี้พี่น้องขึ้นรถละค่ะมึงน้องใหม่เฮาดูแต่ว่าเป็นน้องใหม่กระสะเด้อค่ะมื้อนี้น้องใหม่กระสะให้พี่น้องเบิ่งว่าจังเสี่ยวเด้อค่ะ
อ่า
เนี่ย ออกจากแหนงแน่ออกจากนอแน่อันนี้เวลาเอาไปต้มขายเนาะค่ะคนจะมากกว่าเพราะว่าเวลามันต้มมันจะจืดง่ายแล้วก็อีกอย่างก็มีรสชาติแบบว่า ออกจากหอมแน่เนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ส่วนเห็ดเฮากันนี่แหละค่ะ คุณน่ะ เห็นปะ ได้แกงอยู่เนาะค่ะคันแม่นเพิ่นดอกง่ายก็แห้งคักแต่ว่าเอาไว้บ่ได้เฮาก็บ่ได้กินดอกพี่น้องนะอันเสริมก็ไปเอาต้อก้นเพิ่นเนาะค่ะมันก็เกิดออกมาใหม่เฮาก็พอได้กินอยู่ได้ข้าวละเสริมก็บ่ได้รอสานะคะฟ้าวไปเลยพี่น้อง
งานอยู่เนี่ย
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบ้าสวัสดีครับ
เสริมมากพี่น้องเด้อค่ะ